Niggas in my grill tryna phase me. Grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะ พบกับแอมนะคะแอมมี่นะคะ ตอนนี้แอมมี่ก็ยืนกับรถฟอร์ดเลยค่ะ รุ่นนี้เลยนะคะ จะเป็นในรุ่นของ Stormtrak นะคะ คันนี้ Stormtrak เป็นรุ่นขับสองนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ คันนี้เดี๋ยวแอมพาไปดูชุดแต่งกันดีกว่าว่า Stormtrak รุ่นนี้ใส่อะไรไปบ้าง เพราะว่า แปลกหน้าแปลกมาก คันนี้แปลกๆแบบเอ้ยมันคือรุ่น Stormtrak หรือเปล่าอ่ะมันใช่แล้วค่ะ แต่ว่ามันใส่ชุดแต่งเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวแอมพาไปดูชุดแต่งดีกว่าเนาะว่าชุดแต่งรุ่นนี้ใส่อะไรไปบ้างนะคะ ไปค่ะ ที่กระจังหน้าก่อนนะคะ กระจังหน้าใส่เป็นชุดวิกเตอร์นะคะ ชุดวิกเตอร์นี้จะเป็นคล้ายๆกับชุดอของเอเวอเรสต์แต่ว่าอันนี้จะทำในรุ่นของ Ranger นะคะ Ranger ทุกรุ่นสามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะแปลงหน้าเป็นแบบโอ้โห รถทรงยุโรปทรงที่ทุกคนใฝ่ฝันแน่นอนนะคะ อันนี้แปลงหน้าใหม่หมดเลยนะคะ แต่ว่าเรายังคงไฟ ของ Matrix แอล อี ดี ไว้เช่นเคยนะ นี่เลย ไฟนี้ก็คือเป็นไฟที่มีลูกค้าเข้ามาสอบถามแอมอยู่นะคะว่าไฟนี้สามารถมีขายไหมหรือว่ามีอุปกรณ์แต่งเพิ่มเติมอะไรไหมแอมต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ค่ะไม่มีแน่นอนนะคะ เพราะว่าของ Ford อะค่ะเขาจะทำมาในรุ่นของขับสี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ขับสองของ Stormtrak แล้วก็ขับสี่ของ Stormtrak นั่นเองนะคะพิเศษมากๆเลยกับไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแอมพาไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะว่าด้านข้างของคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างไปค่ะ เอาละค่ะไปดูด้านหน้าเสร็จแล้วมาดูด้านข้างดีกว่าค่ะ ด้านข้างนะคะได้ใส่เป็นนี้เลยซุ้มล้อหกนิ้วนะคะแบบเหลี่ยมแต่เนี้ยเขาจะมาพร้อมกับชุดแต่งของวิกเตอร์นะคะอันนี้เลยนี้ให้คุณลูกค้าไปด้วยนะแต่ว่าล้อแม็กนะคะคุณลูกค้าก็ยังจะขอเหมือนเดิมนะคะก็ไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะแต่ว่าล้อแม็กของเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะกับล้อแม็กขอบยี่สิบนะคะแล้วก็มีคลิปแดงให้คุณลูกค้าแบบนี้ไปด้วยนะ แต่ว่าถามว่าคุณลูกค้าชอบไหมก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าแบบอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยก็จัดได้ทุกอย่างเลยแล้วแต่ชอบความต้องการนะคะในส่วนของรถตัวนี้นะคะพิเศษยังไง Stormtrak นี่เลยค่ะขออนุญาตปีนขึ้นไปนะคะนี่ Stormtrak ของเรานะคะ สามารถปรับ rack หลังคาได้นะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่อเวนเจอร์หรือว่าหรือต้องวางสิ่งของพวกกระเป๋าหรือว่าสินค้าที่ต้องเดินทางหรือว่าต้องไปใส่อุปกรณ์เพิ่ม rack อะไรอย่างเงี้ยค่ะแอมจะแนะนำให้ลูกค้าออกรุ่นนี้มากๆเลย เพราะว่าเขาเหมาะกับรถที่อเวนเจอร์แล้วก็ผจญภัยนั่นเองนะคะ สายลุยมา มาค่ะ แล้วก็มาในส่วนของนี่เลยเบ้ามือจับนะคะ มีให้คุณลูกค้าแน่นอนนะ แล้วก็มีคำว่า Ranger แบบนี้ตัวหนังสือแบบนี้ให้คุณลูกค้าไปด้วยนะ ดียังไง เพราะว่าเล็บนะคะ ผู้หญิงต้องมีเล็บเนาะหรือว่าคุณผู้ชายก็ต้องมีเล็บทุกคนทุกคนมีเล็บหมดบางทีเราก็กลัวประตูเราเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แนะนำนี่เลย เปิดไว้เพื่อคุณลูกค้าเป็นรอยนี่เองนะ นี่คือข้อดีของเขาไปค่ะ ด้านข้างนะคะกาบข้างกาบข้างก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะนี่วิกเตอร์เหมือนกันนะคะ มาด้วยกันทั้งชุดเลยเขาไม่ได้มาแบบโดดเดี่ยวนะ มาด้วยกันทั้งชุดทั้งหมดทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ทั้งซุ้มล้อเลยนะคะ มาในส่วนของ ด้านท้ายอ่าด้านท้ายก็พิเศษก็คือ roll bar เขาสามารถปรับเลื่อนได้ถึง ห้า ระดับเลยนะคะ แบบนี้ นี่เลยนี่นะคะเดี๋ยวแอมปรับให้ดูนะ แต่ว่าจริง ๆก็ ถามว่ายากไหมไม่ยากนะเนี่ยก็ผู้หญิงคนนึงก็สามารถทำได้เนี่ยเนี่ย ไม่ยากเลย ง่ายมากนะคะ easy easy เลยนะ แล้วก็ลูกค้าก็ได้เพิ่มเป็น นี่เลยค่ะ roller lid นะคะ ตัวนี้จะเป็น roller lid ไฟฟ้าให้ด้วยนะ อันนี้คือลูกค้าเพิ่มเติมมาก็จัดให้ไป อยากได้แบบยี่ห้อไหนหรือว่าแบรนด์ไหนอะค่ะ แอมมีหมดเลยนะ แค่แจ้งมาความประสงค์อยากได้ใช้งานแบบไหนนะคะ แล้วก็มาในส่วนของฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงมากๆนะคะ แล้วก็มีเป็น ทรายเขาเรียกว่าอะไรอะขอบด้านข้าง ขอบกระบะนั่นเองนะ นี่เลย แต่ว่าเขาเนื้อสัมผัสเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเนื้อ เนื้อแบบว่าอ่าไม่มันไม่ลื่นนะคะ สามารถอันนี้ได้เลย ก็อันนี้ด้านท้ายนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นกระ กระจังหน้านะคะ คืนนะไม่ได้ว่า <laughs> เอาไปขายนะ คือให้ลูกค้าทุกชิ้นเลย เผื่อลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นหน้าเดิมนะคะ เราก็สามารถทำได้แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันก่อน ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้คุณลูกค้าแบบนี้ไปด้วยอ่าให้ไปเลย ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ เรามีให้ในรถของ Stormtrak ขับสองนะคะ ถามว่าราคาเท่าไหร่ไม่แพงค่ะลูกค้าเอาสีนี้ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าสีขาวหรือว่าสีเทาดำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เพิ่มเงินนะ แต่ว่าแล้วแต่ความต้องการนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอมพาไปดูด้านในดีกว่าค่ะ ว่าด้านในมีอะไรบ้างอ่ะอย่าลืมนี่ค่ะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟตัวเดียวกับ Raptor นะอันนี้ นี่เลย แต่ว่าแอมก็ใส่เป็นที่ครอบให้คุณลูกค้าไปด้วยนะ เป็นที่ครอบ ของ Ranger นะคะ อันนี้จะเป็นแยกชุดกับอของ Victor นะ ไปค่ะ เดี๋ยวแอมพาไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไปค่ะ ค่ะ เราดูภายนอกกันนะคะ เราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในเจ้ารุ่นนี้เป็นยังไงนะ เดี๋ยวแอมก่อนจะไปนี่ กุญแจนะคะ ของเราจะให้เป็นตรงนี้สองดอกนะคะ จะสามารถเป็นกุญแจ keyless ได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวแอมพาไปดูด้านในดีกว่า สำหรับเบาะทรงสปอร์ตนะคะ นี่เลยไม่ใช่เป็นเบาะหนังสปอร์ตนะเขาจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ มาพร้อมเส้นด้ายสีแดงแบบนี้ให้คุณลูกค้าไปด้วยนะนี่เลย ค่ะภายในนะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวแอมเปิดให้ดูนะ จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้เลยให้คุณลูกค้าไปด้วยอ่าแบบนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็มาในส่วนของ หน้าจอ ตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay โดยไร้สายชาร์จนะคะ ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะไร้สายชาร์จ แล้วก็มีเป็น นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็น Wireless Charge ที่คุณลูกค้านะคะ ในการชาร์จมือถือในรุ่นต่างๆ ที่สามารถรองรับ Wireless Charge ได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสาย Type C ต่างๆนะคะ มาพร้อมเกียร์ e-shifter แบบนี้นะคะ นี่เลย สุดยอดมากๆสำหรับรุ่น Stormtrak ขับสองนะคะ แล้วก็มีเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้คุณลูกค้าด้วย แล้วก็มีโหมดต่างๆให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะสำหรับห้องโดยสารนะคะ นี่เลยห้องโดยสารหรูหราไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะสำหรับในรุ่นของ Stormtrak นะคะอู้สวยมากเลย ขอเปิดลิ้นชักนะนี่ค่ะเป็นเก๊ะสำหรับเก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ได้เลยนะคะ เก็บแบบสมุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะ เป็นอุปกรณ์เสริมตรงนี้ให้คุณลูกค้าด้วยนะ โอเคค่ะ ยังไงแอมขอฝากช่องแอมด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามช่องของแอมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้รถรุ่นต่างๆ หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นของรุ่น Stormtrak หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ก็โทรมาหาแอมใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอมไปก่อนนะ ไว้คุยกันคลิปหน้าใหม่นะคะ อย่าลืมนะ กดติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
Niggas in my grill tryna phase me.